วันที่ 25 สิงหาคม 2564 นายประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายสมโภชน์ หุ่นทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านสะเดียง นางสายวรุณ ศรีจินดา หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางครอบครัวเด็กน้อยหมู่ 6 บ้านสะเดียง ตำบลสะเดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ทำให้ประสบปัญหาเดือดร้อนในสภาพความเป็นอยู่ นายประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงกล่าวว่า ได้ประสานงานความร่วมมือกับนางสายวรุณ ศรีจินดา หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่ มาดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวเด็กน้อย ที่พ่อแม่แยกทางกัน และจะปรึกษาหารือให้ความช่วยเหลือต่อไป ด้านนางสายวรุณ ศรีจินดา หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดตั้งทีมเรามีเรา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราจะตามไปช่วย โทรสายด่วน 1300 และ 1479 เร่งช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางทั้งเด็ก ผู้สูงอายุ และคนพิการที่ติดเชื้อ หรือเสี่ยงติดเชื้อโรคโควิด-19 รวมทั้งไม่มีผู้ดูแล วันที่ 27 สิงหาคม 2564 ที่ห้องปฏิบัติงานนายก อบต. สะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง และนายนาวิน ประเสริฐพัฒนกิจ นิติกรชำนาญการพิเศษ อบต. สะเดียง ร่วมกับนายสมพร บุญนาค ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ และนางรัตดา เจนจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา ระหว่างวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์กับองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง โดยวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา และองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง ได้ทำข้อตกลงกันเป็นสถานศึกษาในการจัดการศึกษาหลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลายทวิศึกษา ผลิตและพัฒนากำลังคนทางด้านวิชาชีพ ระดับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ โดยทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมมือกัน หลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายทวิศึกษา โดยที่ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามไว้เป็นหลักฐาน วันที่ 1 กันยายน 2564 นายประทิน นาคสำราญ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง เป็นประธานเปิดการประชุมออนไลน์ผ่านระบบแอปพลิเคชัน LINE Video Call คณะกรรมการสถานศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ครั้งที่ 1/2564 โดยมีเรื่องแจ้งในที่ประชุมเกี่ยวกับการรับโอนข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา นายประทิน นาคสำราญ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์กล่าวว่า การประชุมในครั้งนี้เพื่อปรึกษาหารือข้อราชการการส่งเสริม สนับสนุนให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในการจัดการอาชีวศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อพัฒนาแนวทางการดำเนินงานของวิทยาลัย โดยมีนายสมพร บุญนาค ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ กรรมการและเลขานุการ นำคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมกระดังงา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ นายประทิน นาคสำราญ กล่าวว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนและการดำเนินงานของวิทยาลัยได้มาตรฐานการอาชีวศึกษา พ.ศ. 2561 เกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในการอาชีวศึกษา ด้านการบริหารจัดการอาชีวศึกษา การจัดทำแผนบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารงานบุคลากร การพัฒนาและดูแลสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ การบริหารจัดการวัสดุครุภัณฑ์ ระบบดูแลผู้เรียน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารการเงินและงบประมาณ การระดมทรัพยากรในการจัดการอาชีวศึกษากับเครือข่าย วันที่ 1 กันยายน 2564 นายประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายไพศาล โพคา รองปลัด และนายพนากร มีรัตน์ ผู้อำนวยการกองช่าง รับมอบเงินจำนวน 5,000 บาท ปันน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน จากบริษัทเฮงเฮงทาวน์ 2018 จำกัด และส่งต่อให้กับนางสาวสิริพร นาคสำราญ นักพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษ อบต.สะเดียง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข เพื่อนำไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค และของใช้ที่จำเป็น เพื่อแจกจ่ายช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันที่ 2 กันยายน 2564 นายประทิน นาคสำราญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดการประชุมข้าราชการปฏิบัติหน้าที่กองคลังองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง งานการเงิน งานจัดเก็บและพัฒนารายได้ และงานพัสดุ โดยมีนายไพศาล โพคา รองปลัด อบต.สะเดียง และนายณรงค์ บุญหลอด ผู้อำนวยการกองคลัง อบต.สะเดียง นำคณะข้าราชการกองคลังเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมชั้น 2 อบต.สะเดียง เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2564 ครับที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายประทินนาคสำราญนายกอบต.สะเดียงเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุผู้สูงวัยมั่นใจมั่นคงตำบลสะเดียงปี 2564 ซึ่งจัดโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบต.สะเดียงมีนางออนมัญญาหุ่นทองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนางสาวสิริพรนาคสำราญนักพัฒนาชุมชนชำนาญการพิเศษอบต.สะเดียงนางสาววารินีวรรณธรนักวิชาการสุขาภิบาลชำนาญการและนางสาวพรณภาตาลสุขเจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงานอบต.สะเดียงนำผู้สูงอายุตำบลสะเดียงร่วมเปิดโครงการและให้การต้อนรับโดยที่ก่อนการเข้าร่วมโครงการมีการวางมาตรการเข้มป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายสวมหน้ากากอนามัย 2 ชั้นทั้งนี้ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงครับจะดำเนินการจัดฝึกอบรมตามโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสูงวัยมั่นใจมั่นคงตำบลสะเดียงทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมร่วมกับบุคคลต่างวัยและเพื่อนผู้สูงอายุด้วยกันโดยใช้กิจกรรมที่มีความเหมาะสมกับผู้สูงอายุมีผู้ดูแลผู้สูงอายุคอยให้ความช่วยเหลือในการทำกิจกรรมต่างๆเช่นฝึกอาชีพเสริมออกกำลังกายร่วมกิจกรรมกับชุมชนพร้อมกับการร่วมกิจกรรมอันมีประโยชน์ช่วยสนับสนุนให้ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมกับทางสังคมมากขึ้นส่งผลทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้นตามโดยในการอบรมครั้งนี้ด้วยอยู่ในช่วงของสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระบาดทำให้ต้องลดจำนวนผู้เข้ารับการอบรมลงเพื่อลดอัตราเสี่ยงในการติดเชื้อและปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจัดการอบรมด้วย เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2564 ครับนายประทินนาคสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียงเป็นประธานชี้แจงการจ่ายเงินค่าอาหารกลางวันให้กับผู้ปกครองสำหรับเด็กปฐมวัยร่วมกับโครงการสนับสนุนค่าเครื่องแบบนักเรียนสำหรับเด็กปฐมวัยและโครงการสนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียนสำหรับเด็กปฐมวัยของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่หมู่ที่ 8 สังกัดอบต.สะเดียงกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโดยที่นายประทินนาคสำราญนายกอบต.สะเดียงกล่าวว่าการมอบค่าอาหารกลางวันค่าหนังสือและอุปกรณ์การเรียนให้กับผู้ปกครองนักเรียนในระดับอนุบาล 1 จำนวน 24 คนระดับเตรียมอนุบาล 32 คนรวม 56 คนโดยมีนายสมบัติหมื่นรามประธานคณะกรรมการสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่พร้อมด้วยนางกัญญาพัฒน์ยุทธอาจหัวหน้าสำนักปลัดอบต.สะเดียงนางเปรมกมลปานลักษณ์หัวหน้าฝ่ายบริหารการศึกษาอบต.สะเดียงรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา นางพินิจกุลทับแย้ม หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษา เจ้าหน้าที่กองการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูผู้ดูแลเด็กเล็ก และผู้ช่วยครู ร่วมรับมอบที่บริเวณอาคารหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านไร่ นายประทินนาคสำราญนายกอบต.สะเดียงกล่าวอีกว่าการมอบเงินและวัสดุอุปกรณ์ให้กับผู้ปกครองนักเรียน ได้แก่เด็กปฐมวัยอายุ 3-5 ปี ระดับอนุบาล 1 จำนวน 24 คน ได้รับเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวันนักเรียนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน รวม 3 เดือนจำนวนเงิน 1,180 บาทต่อคน ค่าเครื่องแบบนักเรียนจำนวนเงิน 300 บาทต่อคน หนังสือส่งเสริมการพัฒนาเด็ก เป็นหนังสือนิทาน 2 เล่มต่อคน และอุปกรณ์การเรียน 1 ชุดต่อคน และเด็กเตรียมอนุบาลจำนวน 32 คน ได้รับเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวันนักเรียนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน รวม 3 เดือนเป็นเงิน 1,180 บาทต่อคน โดยการดำเนินการเป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 โดยการจัดเก้าอี้เว้นระยะห่าง พร้อมด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิและการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์